สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับ และหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ ก็คือเรื่อง Superwho ฮีโร่ฮีรั่วนะครับผม เรื่องย่อคร่าวๆเนี่ยก็เกี่ยวกับนักแสดงต๊อกต่อยที่ได้รับบทนำเป็นแบทแมนซึ่งก็ล้อเลียนมาจากแบทแมนมนุษย์ค้างคาวแหละ แต่อันนี้จะเป็นมนุษย์ค้างคืนนะครับผม และเขาเนี่ยได้ไปประสบอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อมนะครับ ซึ่งในตอนที่ประสบอุบัติเหตุนั้นนะเขาใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่อยู่นะครับ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยจำสลับนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในชีวิตจริงนะฮะ แล้วก็จะไปกำจัดเหล่าร้าย ซึ่งไอ้เหล่าร้ายเนี่ย มันก็เป็นเหล่าร้ายที่อยู่ในหนังนะครับผม เป็นนักแสดงที่รับบทเป็นเหล่าร้ายคราวนี้นะครับ ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นมานะ กลายเป็นมุกตลกมุกฮาๆนะครับผม ซึ่งโดยรวมหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกฮามากๆเลยนะครับ แต่ก็มันจะมีหลายๆมุกนะที่เราอาจจะต้อง เคยดูหนังซูเปอร์ฮีโร่มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นทาง Marvel หรือว่า DC ก็ตามนะ ถึงจะ get แต่มุกที่เขาเล่นเนี่ยก็ไม่ได้เข้าใจยากอะไรนะครับ อย่างเช่นรถที่มีคำว่าโลแกนหรืออยู่โลแกนก็ออกมา โลแกนก็คือไอตัววูล์ฟเวอรีนก็ออกมา แค่นี้มันก็เป็นมุกเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้ว มุกตลกที่เขาใช้เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้ PC สักเท่าไหร่นะอาจจะมีอย่างเช่นพูดล้อเลียนแบบคนชาติอื่นบ้าง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอินเดียมั้ง หรือว่า มุกที่เห็นทะลึ่งทะลึ่งหน่อยเห็นไข่เห็นตูดอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดใจเลยนะ เพราะว่ามันแบบอุ้ยมันรับไม่ได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกก็ตลกอะไรกับมุกพวกนี้ดีนะ แล้วก็มีมุกที่ ผมรู้สึกว่า มันดูเป็นตลกที่เหมือนเป็นการ์ตูนนิดนึงอะแต่นอกจากความตลกที่เขาจะไปอิงล้อกับพวกซูเปอร์ฮีโร่แล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่อินหรือว่าไม่ get อะไรมุกเนี่ย คุณก็ยังสามารถจะสนุกไปกับเส้นเรื่องครอบครัว เพื่อนฝูง ความรักได้นะ ซึ่งไอ้เส้นเรื่องนี้เนี่ย มันก็จะ เหมือนแบบควบคู่ไปด้วยกันนะครับ ซึ่ง บทสรุปเนี่ยมันก็มีหักมุมกว่าที่คิดเอาไว้เลยนะครับผมก็ไม่นึกว่าหนังมันจะมา เล่นมุกนี้ได้นะ แต่ไอ้เรื่องตรงส่วนของดราม่าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดึงคนดูไปให้เศร้าหรือว่าซึ้งได้มากมายนะครับ เพราะว่า มันวางตัวเป็นหนัง comedy นะ มันก็จะแบบคอยมีมุกมาปะปายมาเป็นส่วนประกอบหลักอยู่แล้วนะไอ้เรื่องดราม่าเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้คุณแบบว่าอินไปได้ขนาดนั้นน่ะ แต่ข้อรวมๆเนี่ยก็ถือว่าสนุกอยู่ดีนะครับ หนังเรื่องนี้ฮะ ก็ใครที่กำลังเครียดๆเนี่ย ผมก็แนะนำนะไปดูหนังเรื่องนี้ได้นะครับผมอ่ะแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจว่าจะไปดูหรือเปล่าเนี่ย ผมจะ เอาบางซีนหรือบางช็อตที่อยู่ใน trailer เนี่ยมาพูดคุยกันนะครับผมอ่ะไปดูพร้อมกันฮะ
ฉันได้บทแล้วโว้ย ฉันคือยอดมนุษย์
ไอคนนี้ได้บทมนุษย์
แต่ตัวเลือก
ค้าง
ค้างคืนนะครับผม
แรกดันน็อกตัวเองซะ
ก็เป็นมุกแบบ
ฉันได้บทแล้ว
หัวไปชนเป้งกลายเป็นว่าต้องเอามาเอาตัวพระเอกแทนเนี่ยมันก็เป็นมุกอะไรแบบว่ามุกเจ็บตัวตลกตลกขำๆนะแต่พอถึงฉากที่เขาอยากโชว์ความเป็นหนังฮีโร่เนี่ย
คือซูเปอร์ฮี
เขาก็ทำออกมาได้ดีนะดูอย่าง การถ่ายทำการขยับกล้องอะไรเงี้ยคือมันดูมีความจริงจังมากแต่ในความจริงจังนั้นนะมันก็จะมีมุกเหมือนแบบมาเซอร์ไพรส์คนดูนะครับผมอ่ะหรือว่าอย่างมุกนี้นะครับที่แบบกระสุนเนี่ยมันยิงไปโดนท่อน้ำนะครับท่อน้ำระเบิดตัวผู้หญิงก็กระเด็นวู้ เด็กกำลังโชว์อยู่แล้วพระเอกมันไปเหมือนแบบ เหมือนเดินผ่านแล้วไม้มันก็หักแล้วไอ้พวกฉากก็ลงมาทับเด็กอะไรมันก็เหมือนผมรู้สึกมันเป็นมุกแบบการ์ตูนใน comic แบบมุกเจ็บตัวอะไรอย่างงี้นะซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นหนังฝรั่งเศสนะผมก็เลยคิดว่าเขาก็อาจจะไปแซวๆกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของฝรั่งเศสในช่วงนี้หรือเปล่าที่มันอาจจะไม่รุ่งเรืองเหมือนก่อนหน้านี้แล้วก็เลยแบบเฮ้ย เราลองมาทำหนัง ซูเปอร์ฮีโร่มาดีกว่าเผื่อจะขายได้ขายดีแบบฮอลลีวูดซึ่งผมว่าถ้า ไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาเอามุกไปล้อกับป๋ามาร์ตินสกอร์เซซีนิดนึงนะเรื่องที่ป๋าเคยบอกว่าแบบไอ้พวกหนังฮีโร่เนี่ย ไม่เหมือนหนังนะไม่ใช่หนังอะไรเงี้ยผมว่าแม่งน่าจะยิ่งฮามากๆแน่เลยและหนังเรื่องนี้นะผมให้คะแนนไปที่ 7.5 นะครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนเส้นลึกนะครับไม่ค่อยฮาอะไรนะหนัง comedy เนี่ยมันอาจจะไม่โดนเส้นผมเท่าไหร่แต่ คนที่อยู่ในโรง กับฝ้ายที่นั่งข้างผมตอนดูหนังด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่จะขำตลอดเวลาขำทั้งเรื่องเลยนะ มันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องของรสนิยมการดูหนังซะมากกว่านะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยหนังก็ทำออกมาได้สนุกแล้วก็ดีนะแล้วก็หนังเนี่ยมันไม่ยาวด้วยนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองนะผมรู้สึกว่าถ้าหนังมันทำให้ยาวกว่านี้เนี่ยผมว่าน่าจะยิ่งดีเลยแต่คราวนี้เนี่ยพอหนังมันสั้นเนี่ย part ที่มันจะพูดหรือว่าจะขยี้ดราม่าเนี่ยมันอาจจะ ดูสั้นไปสักหน่อยหรือว่าฉากที่จะ โชว์ความเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันก็อาจจะดูแบบง่ายๆไปนิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมแต่โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้แหละฮะและคราวหน้านะครับผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับดูหนังนอกกระแสก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ